สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมวางแผนเทรดประจำวันที่ 20 เดือน 1 นะครับ ก็ ตรงนี้นะครับอาจจะมาอัปเดตกัน week ละ 1 ครั้งเป็นอย่างน้อยนะครับ ก็เดี๋ยวจะ map ภาพนะครับว่า ทั้งทองคำนะครับ แล้วก็ Euro USD เป็นยังไงบ้างนะครับ ผมเทรดอยู่ 2 สินค้าหลักนะครับ ก็คือ EU แล้วก็ทองคำเป็นหลักนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากในส่วนของตัว Euro USD ก่อนนะผมว่า Euro USD เนี่ยมันไปฝั่งไหนแล้วก็ ไปยังไงบ้างนะครับ ก็ เดี๋ยวรีแผนใหม่เลยนะครับ ในส่วนของตัวนะครับ Euro USD ตรงนี้นะครับ เราจะเริ่มกันจาก Time Frame Week นะครับคุณผู้ชมนะครับ ตรงนี้ Week เนี่ยเป็นขาลงมาโดยตลอดครับผม แล้วก็มีแนวต้านที่เคยพยายามขึ้นไปเนี่ยนะครับ ก็จะเป็น 1.04500 ที่พยายามขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป ยังไงก็ยังไม่สามารถทะลุได้ เพราะฉะนั้นครับผม นะครับ ของตัว week เนี่ยพี่ๆนะครับ week เนี่ยนะครับ ภาพของ week เนี่ยปัจจุบันเนี่ยนะครับ 1 2 3 4 เนี่ย ภาพตอนเนี้ยยังคงอยู่ในฝั่ง ลงอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าหลักของเขาอ่ะยังคงเป็นหน้าลงนะครับ ใน time frame week นะ ใน time frame day ล่ะนะครับ time frame day พี่ๆเส้นเนี้ยคือ EMA 25 เนาะเส้นเนี้ย EMA 25 ตรงเนี้ยยังคงเป็นฝั่งลงอยู่ เพราะถ้าเกิดว่าพี่ดูสวิงดีๆนะครับ ตรงเนี้ย นะครับ ตรงนี้เนาะ นะครับ เด้งกลับขึ้นมาแบบเนี้ย เราก็จะหาจังหวะในการ sell ไปเรื่อยจนกว่าอะไร จนกว่านะครับ มันจะทะลุปลายไส้ตรงนี้ลงไปได้หมายถึงว่าทะลุปลายไส้ตรงนี้ขึ้นไปพี่ๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเด้ง sell เป็นหลักเรื่อยๆครับผมจนกว่าทิศทางของตรงเนี้ย มันจะเปลี่ยนนะครับ ถ้าทะลุนี้ได้ค่อยว่ากันนะครับ แต่เบื้องต้นตรงเนี้ยภาพรวมของ week พี่ๆทั้ง week เนี่ยเห็นไหมทั้ง week เนี่ยยังคงเป็นขาลงอยู่นะครับ แต่ทีเนี้ยพอเรามาดู week ล่าสุดพี่ๆ week ล่าสุดเป็นฝั่งเขียว นะดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีแนวรับตรงเนี้ยอยู่ นะครับ พอไป day แล้วก็ 1 ชั่วโมงแบบนี้นะครับ พอไป day แล้วก็ 1 ชั่วโมงครับผม มันก็เลยกลายเป็นว่านะครับ ถ้า เด้งตรงเนี้ย เราก็จะ sell นะครับเด้งกลับขึ้นไปแล้วมี rejection ลงมาแบบเนี้ย เราก็จะ sell ลงมาครับผม แต่ถ้าเกิดว่านะครับ ตอนเนี้ยพี่ๆจะเล่นสวนเทรนใช่ไหมถ้าจะเล่นสวนเทรนเนี่ย ไปสวนตรงไหน เราก็จะมาสวน buy ตรงนี้ครับผม เด้งกลับขึ้นมา เด้งกลับขึ้นมา แต่หน้าหลักพี่ๆ เมื่อเราใช้ EMA 200 เหมือนเดิมแบบเนี้ย หน้าหลักของเราก็คือ เลยจำเป็นต้องเด้ง sell แต่ทีเนี้ยกราฟมันเป็น sideway พี่กราฟพอกราฟเป็น sideway แบบนี้ก็คือ EMA วิ่งผ่าเส้นแบบนี้เมื่อไหร่ครับผม มันจะเป็น sideway EMA จะไม่ได้ผล เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่กราฟเป็น sideway แบบเนี้ยเราก็เด้งขึ้นไปเนี่ยแล้วก็ sell ลงมานะครับย่อกลับมาก็ buy เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะให้เป็นบริเวณนะพี่ๆก็คือเป็นบริเวณแถวๆเนี้ยเป็นบริเวณแถวๆเนี้ยแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นบริเวณแถวๆเนี้ยนะครับให้เป็นบริเวณแถวๆเนี้ยในการย่อ buy กับย่อ buy กับเด้ง sell จนกว่าอะไรเราถึงจะกลับไปเล่นหน้า buy พี่ๆก็คือจนกว่ามันจะกลับขึ้นไปฝั่งเนี้ยเราจะกลับไปเล่นหน้า buy ก็คือต้องเบรกได้พี่เบรกได้เนี่ยย่อกลับมาเราจะหาจังหวะในการ buy แต่เบื้องต้นครับพอมันเป็นแบบนี้อยู่ครับผมเป็นกรอบแนวรับแนวต้านใหญ่ๆแบบนี้ใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นแนวต้าน week หรือว่า day ก็ตามเนี่ยนะครับเราก็ยังคลองอยู่ฝั่ง sell เหมือนกับที่ผ่านมาครับพี่ๆถ้าพี่ๆดูดีๆอ่ะมันเล่นหน้า sell เนี่ย EU เนี่ยเล่นหน้า sell อย่างเดียวเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ win rate พี่ๆต้อง 100% เพราะมันออกหน้า sell มาโดยตลอดและปัจจุบันเนี่ยสัปดาห์ล่าสุดมันก็ยังออกหน้า sell พี่ๆนะครับก็ตามนี้นะครับผมในส่วนของตัว Euro USD ครับผมถ้าเกิดว่าจะ sell ก็ sell ประมาณนี้เด้งขึ้นไป sell stop loss ประมาณสักแถวๆนี้ก็ได้ครับผมนะครับแล้วก็ TP สั้นๆพี่ๆ100ถึง150ก็ได้150ก็ได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยถ้าย่อกลับลงมาและมีสัญญาณกลับตัวแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็ดัก buy ไปง่ายๆครับผมหลุดนี้ก็ bye bye เหมือนกันประมาณนี้ TP 150ถึง200นะครับผมประมาณนี้ครับผมอันนี้คือแผน sell นะครับก็คือหลักๆพี่ๆหลักๆของ week เนี่ยถ้ามันทะลุตัวนี้ไม่ได้นะครับสองชั้นนี้ไม่ได้มันจะเป็น sell นะครับพี่ๆอันนี้คือแนวรับแนวต้านอันใหญ่ๆนะแล้วก็ด้านล่างเป็นกรอบประมาณนี้ครับผมด้านล่างเป็นกรอบประมาณนี้นะครับอันนี้คือแผน weekly ครับผมภาพรวมของ week เนี่ยยังคงอยู่ฝั่งลงจนกว่าอะไรครับผมจนกว่ามันจะทะลุกลับขึ้นไปได้นะครับแล้วทองคำล่ะเป็นยังไงบ้างครับผมสตาร์ทจาก week เหมือนเดิมเนาะนะครับอาจจะนานนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยววางแผนให้ทั้ง week ครับพี่ๆนะครับอาจจะมาเป็น1 EP ของ week เลยนะครับก็ weekly update ครับผมของตัวทองคำนะครับ25 สัปดาห์ที่ผ่านมาครับผมในเส้นเนี้ยนะ25 สัปดาห์ที่ผ่านมายังคงอยู่ฝั่งขึ้นอยู่แล้วก็สูงสุดต่ำสุดของ week นะครับก็คือบริเวณนี้ถ้ามันกลืนนะครับพี่ๆตรงเนี้ยถ้ามันกลืนตรง2650แถวๆนี้ได้ถ้ามันกลืนตรงแถวๆนี้ได้นะครับก็ ครับถ้ากลืนแถวๆนี้ได้นะ มันก็จะบ่งบอกครับผมว่าโอกาสที่นะครับ จะหลุดลงมาหาแนวรับถัดไปก็คือบริเวณสัก 2596มี นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าดูแนวรับ week ใหญ่ๆพี่ๆมันจะมี2แนวก็คือแนวนี้แหละแถวๆเนี้ย นะครับ48นะครับ48เนี่ย48เนี่ย ซึ่งเป็นแนวรับของ week เนี่ยจะมีอยู่2แนวก็คือ ถ้าหลุดลงมาด้านล่างครับผมมันก็จะเป็นแนวนี้ แล้วก็แนวนี้ มาพี่ๆแนวนี้แล้วก็แนวนี้นะ อันนี้คือแนวรับใหญ่ๆของเขาแล้วก็อันนี้เป็นแนวต้านใหญ่ครับผมประมาณสัก2526แถวๆนี้นะครับ อันนี้คือแนวต้านใหญ่เนาะทีเนี้ย พอเราซูมนะครับเมื่อกี้เราดูสวิงใช่ไหม พอเราซูมดูเป็นแท่งๆนะพี่ๆก็คือ1 2 3 3 week นี้อยู่ฝั่งขึ้นครับพี่ๆเพราะฉะนั้นเนี่ยจากภาพปัจจุบันที่มันเป็นอยู่สัปดาห์ล่าสุดตรงเนี้ย นะครับเนื่องจาก มันเป็นฝั่งขึ้นอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามันไม่หลุดตรงนี้พี่ๆ ถ้าไม่หลุด2657ตรงเนี้ย buy เหมือนเดิม ทีเนี้ยพอไปดู time frame day เสร็จปุ๊บก็จะเห็นกับผมว่า day เนี่ย ภาพรวม day ยังคงเหนือ EMA 20 อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยพอ time frame day เหนือ EMA 20 แบบเนี้ยหน้าหลักของเราก็คือย่อกลับมาพี่ๆถ้ามีการไปเสียราคาแล้วก็ดัก buy ขึ้นไป นะพอไป1ชั่วโมงเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับก็เห็นไหมครับผมว่า1ชั่วโมงเนี่ย ยังคงเหนือ EMA 200 เหมือนเดิม นะครับ ก็คือ เหนือ EMA 200 ใช่ไหม ย่อกลับมาจุ่มม้วนคืนพุ่งจุ่มม้วนคืนพุ่งจุ่มม้วนคืนพุ่งจุ่มม้วนคืนเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใช้ EMA สัปดาห์นี้ชนะหมดอันนี้ก็เหมือนกันพี่ๆถ้าเกิดว่ามันพุ่ง จุ่มแล้วก็ม้วนคืนได้แบบเนี้ยเราก็ดัก buy ไปเรื่อยๆก็คือเราให้มันม้วนคืนพี่ๆ เราให้มันม้วนคืนกลับขึ้นไปเหนือ EMA แบบเนี้ย นะครับเด้งกลับขึ้นไปแล้วก็ buy นะครับเด้งกลับขึ้นไปแล้วก็ buy ก็คือรอให้มัน ถ้าไม่ม้วนไม่ buy พี่ๆถ้าไม่ม้วนไม่ buy นะ ต้องม้วนก่อนพี่ๆต้องม้วนก่อนนะค่อย buy แล้วก็อาจจะ stop ต่ำกว่านี้ก็ได้นะครับ ก็คือถ้าเกิดว่า กราฟเนี่ยพี่ๆถ้าเกิดว่ากราฟมันจะคงเหนือ EMA 200 ใน time frame 1 ชั่วโมงได้อยู่แบบเนี้ย เราก็จะดัก buy ดัก buy ดัก buy ไปเรื่อยๆครับผม ก็จะเป็น โครงสร้างประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เนาะ นะครับ ตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าดูเป็น Wyckoff ใช่ไหมครับผมมันก็จะเป็น Wyckoff เฉียงเฉียงครับมันเป็น Wyckoff เฉียงเฉียงแบบเนี้ยก็คือมันใช้ trend line นั่นแหละนะครับ มันใช้ trend line นั่นแหละ นะเป็นกรอบ ของมันเป็นขึ้นแบบนี้ถ้าเกิดว่าแนวรับของมันไม่ได้หลุดแต่อย่างใดพี่ๆถ้าเกิดว่าแนวรับของมันไม่หลุดแบบนี้ใช่ไหม มันก็จะวิ่งอยู่ในกรอบป้องแป้งป้องแป้งแล้วก็ ดัก buy เอาไปเรื่อยๆนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับแผนเทรดเรียกว่าของสัปดาห์นี้นะครับเบื้องต้นเนี่ยอาจจะมาอัปเดตแผนให้สัปดาห์ละครั้งไว้ก่อน นะครับที่เหลือเนี่ยก็จะเป็น bias โครงสร้างใหญ่ครับผมว่าโครงสร้างใหญ่เนี่ยจุดไหนเป็นจุดสำคัญเช่นของตัวทองคำพี่ๆจุดสำคัญของมันจริงๆเนี่ย ของภาพ week นะพี่ของภาพ week นะครับก็คือกรณีที่มันไม่หลุดตรงเนี้ย สมมติว่า อ่ะวันนี้พี่ๆมันไหลพรืดลงมาด้านล่างแบบเนี้ยให้พี่ๆไปโฟกัสที่ประมาณสักเนี่ย ตรงเนี่ย660กับ50พี่ถ้าเกิดว่ามันย่อกลับมา แล้วมันม้วนงอกแงกงอกแงกขึ้นได้แบบเนี้ย ให้พี่ๆ buy กลับขึ้นไปเพราะอะไรเพราะว่า ไอ้ที่เราคุยอยู่เนี่ย มันเป็นระดับ week พี่ๆมันเป็นแท่งเทียน week นะไอ้ที่ผมตีให้ดูเนี่ยตรงเนี้ยนะเนี่ยตรงปลายไส้ตรงเนี้ยมันคือ time frame week ถ้าเกิดว่าราคาปิดของแท่งเทียนเนี่ยเวลามันย่อกลับลงมาถ้าราคาปิดของมันกลืนไม่ได้ หรือว่าปิดต่ำกว่านี้ไม่ได้แล้วมันดีดกลับแบบเนี้ยพี่ buy สวนขึ้นไปเลยเพราะว่าภาพใหญ่มันยังคงขึ้นอยู่ นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นหลุดแนวใช่ไหมมันก็จะลงไปหาชุดนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดใหญ่ๆของ week ใช่ไหม จุดใหญ่ๆของ week นะถ้าเกิดว่ามันลงมาให้เรา buy แบบนี้ใช่ไหมครับผมมันจะมีอยู่2จุดใหญ่ๆพี่ๆก็คือ50พี่ๆบังไว้เลยแล้วก็อีกหนึ่งทีก็คือ2600นะครับอีกหนึ่งที เพราะฉะนั้นเนี่ยแผนใหญ่ๆมันจะเป็นประมาณนี้ ถ้า พี่ๆอยากชนะบ่อยๆ หรือว่า อยากชิน กับการเทรดไม่งงไม่สับสนเนี่ย ถ้าเทรนเป็นฝั่งขึ้นแบบนี้สมมติว่า time frame week มันสั่งให้ buy แบบนี้ ให้เราเล่นหน้า buy เป็นหลัก มันจะง่าย แต่ถ้าเกิดว่าพี่ๆแบบสลับ buy sell buy sell buy sell บางทีมันก็จะงงนะครับ อย่างเช่นแบบสมมติว่า เฮ้ย2สัปดาห์นี้พี่ๆ2สัปดาห์นี้เป็นฝั่งลงใช่ไหมเด้งกลับขึ้นมาเรา sell อันนี้ได้เห็นไหมสัปดาห์นี้เป็นฝั่งลงเด้งกลับขึ้นมา sell เนี่ยสัปดาห์นี้ทิ้งหางไว้เด้งกลับขึ้นมาเราก็ sell ลงไป แต่พอสัปดาห์นี้เป็นบวกแบบนี้ใช่ไหมแบบย่อกลับลงมาแล้วก็ buy กลับขึ้นไปแบบนี้มันก็จะไม่งง แต่ทีเนี้ยพอ week อ่ะมันสั่งให้เรา buy ใช่ไหมเราก็เลยจำเป็นต้องเล่นหน้า buy เป็นหลักนะครับ map ใหญ่มันก็เลยเป็นแบบนี้ครับผมว่าเฮ้ยภาพใหญ่ยังอยู่ฝั่งขึ้นนะถ้าเรา buy มันก็จะง่ายนะอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ ยังไงเนี่ยอยากให้ คุณผู้ชมนะครับลอง ฝึก bias ว่าเราจะเล่น buy หรือว่า sell ดีทั้ง week นี้มันก็จะง่าย นะครับ ประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้ นะครับ อย่างเช่นของรอบนี้ใช่ไหมของ week นี้ใช่ไหมผมก็จะเล่น buy เป็นหลักถ้าเกิดว่าจังหวะ sell ไม่มีก็ไม่ sell พี่ๆก็คือเล่น buy อย่างเดียว นะครับก็จะง่ายนะครับลองฝึกดูครับผม แผนเทรด ของสัปดาห์นี้ก็ประมาณนี้ครับ